GoodNotes เวอร์ชัน5 มาแล้ว แต่ซื้อเวอร์ชัน4 ดีกว่า เพราะอะไรไปชมกันครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ GoodNotes แอปจดโน้ตจดบันทึกยอดนิยม เปิดตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน5 ครับ โดยแยกออกมาเป็นแอปใหม่ต่างหากเลยครับ ไม่ใช่การอัปเดตจากเวอร์ชัน4 แต่ก็ทำให้ผู้ที่เคยซื้อเวอร์ชัน4 สามารถอัปเกรดได้ฟรีครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้ GoodNotes สามารถซื้อเวอร์ชัน5 ตัวใหม่ล่าสุดได้เลยครับ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อเวอร์ชัน4 แล้วไปอัปเกรดครับ แต่จริงๆแล้ว การซื้อเวอร์ชัน4 แล้วไปอัปเกรด มีจุดที่ดี ยืดหยุ่น และครอบคลุมการใช้งานมากกว่าการซื้อเวอร์ชัน5 ตัวใหม่ไปเลยครับ เพราะอะไรเราไปชมกันครับ เริ่มกันที่ GoodNotes 5 ยังมีคุณสมบัติบางส่วนที่ยังทำไม่ได้เหมือนเวอร์ชัน4 ครับ แต่ทางทีมผู้พัฒนาไม่อยากให้ต้องรอการเปิดตัวเวอร์ชันใหม่นานออกไปอีกครับ จึงตัดสินใจเปิดตัวก่อน แล้วจะเพิ่มคุณสมบัติเหล่านี้เข้าไปอีกทีครับ ประกอบด้วยโหมดการนำเสนอในการต่อออกทีวีครับ รวมถึงการ backup ไปยังระบบคลาวด์โดยอัตโนมัติ โดยแนะนำให้ backup กับ iCloud ไว้ก่อนครับ ในเวอร์ชันใหม่นี้ยังไม่มี option ในการตั้งชื่อ bookmark ด้วยครับ รวมถึง shortcut ต่างๆ ดังนั้นถ้าจะใช้คุณสมบัติเหล่านี้ต้องใช้เวอร์ชัน4 ไปก่อนครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้การใช้งานของเราทำได้ยืดหยุ่น และทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อนนั่นคือ เมื่อเราซื้อแอป GoodNotes ในเวอร์ชัน4 แล้วมาอัปเกรดด้วยชุด bundle เราจะได้ทั้งแอป GoodNotes ในเวอร์ชัน4 และเวอร์ชัน5 ในเครื่องเลยครับ มีแอปเดียว 2 เวอร์ชันครับ นั่นทำให้เราสามารถเปิด 2 Windows แยกกัน และใช้งานได้ง่ายๆนั่นเองครับ เวลาจดโน้ต ดูโน้ตแยกก็ทำได้ง่ายๆ สะดวกกว่าเดิมเยอะเลยครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเวอร์ชัน5 ไปเลยดีไหม แนะนำให้ซื้อเวอร์ชัน4 แล้วอัปเกรดจากชุด bundle จะคุ้มค่ามากกว่า และทำให้เราใช้งานได้ยืดหยุ่นมากกว่าเดิมด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ